เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ อาณาจักรขายรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะคะ เข้ามาคลิปนี้แล้วไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหนนะคะ ชมรถก่อนนะคะสำหรับลูกค้าอยากได้รถกระบะคุณภาพคัดเกรดคุณภาพเกรด A ป้ายแดงมือเดียว สภาพเดิมทั้งคันนะคะ สีเดิมโรงงานนะคะ story ที่มาที่ไปตรวจสอบได้หมดรถไม่เคยมีผ่านการพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ไม่เคยมีมาแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราเป็นอาณาจักรขายรถมือสองและเกรด A ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ในย่านมีนบุรีตรงนี้ วันนี้นะคะขอนำเสนอเป็น Toyota Revo นะคะ คนที่อยากได้รถตัวกระบะยกสูงและเป็น 4 ประตูนะคะ คันนี้ห้ามพลาดจริงๆ เป็นปี 2017 นะคะ คันนี้เป็นปี 2017 ราคานะคะ ค่าตัวไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ ได้รถสวยสภาพเกรด A แบบนี้นะคะ แถมบอกรถฟรีดาวน์ยังไงก็ห้ามพลาดอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันก่อนนะคะ ความสวยความเดิมของรถคันนี้กัน ตัวนี้นะคะได้ไปในส่วนของไฟ multi-reflector สวยใหม่เดิมทั้งคันนะคะ ไฟ Daytime Running มีให้เรียบร้อย ไฟตัดหมอกมีมาครบหมดนะคะ สภาพรถเดิมทั้งคันกระจังหน้านะคะ เดิมทั้งหมด เพราะว่าอะไรทุกชิ้นส่วนนะคะ จะเป็นสภาพเดิมแล้วก็ของเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ เดิมโรงงานมากจริงๆนะ แล้วก็รวมมาถึงสภาพในส่วนของล้อนะคะ ล้อนี่ก็ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ ได้ยางขอบ 17 นะคะ มาพร้อมยางปี 2020 เลยทีเดียวนะ ก็ได้ไปพร้อมกับตัวรถ ในส่วนของ สภาพใต้ซุ้มล้อนะคะ ก็อยู่ในสภาพเดิม แบบนี้นะคะ รวมไปถึง บันไดทางขึ้นอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบมากๆเลย สัญลักษณ์ด้านข้างนะคะคำว่าไฮลักซ์แล้วก็กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมไฟเลี้ยว คือก็เป็นกระจกเดิมๆนะคะของโรงงานนะคะ ที่พร้อมใช้งานมาก นะคะ สภาพรถสวยเดิมทั้งหมดมากๆเลย คนไหนนะคะอยากได้นะคะ ใครอยากได้คันนี้นะคะ รับรองว่ารีบๆเลยอย่ารอช้าไม่งั้นไม่ทัน ได้รถสวยคุณภาพเกรด A แถมใหม่ออกรถฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 11,000 กว่าบาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้น 11,000 บาทนะ ได้รถเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลืมบอกไปว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้เป็นตัว G นะคะ เป็น 2.4 ตัว G ซึ่งเป็นตัวท็อปนั่นเองนะคะ ไฟท้ายนี่ก็อยู่ในสภาพเดิมของเดิมนะคะ รวมมาถึงกันชนท้ายนะคะ ก็อยู่ในสภาพเดิม ที่ เปิดนะคะ ฝาท้ายก็เป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกล้องถอยหลัง ดวงไฟตาที่ 3 สัญลักษณ์ตัว G อยู่ครบนะคะ มาพร้อมคำว่า Revo เป็นสีบรอนซ์เงิน ซึ่งเป็นสีที่คลาสสิกนะคะ เป็นสีรักษาทำความสะอาดง่าย เป็นสีที่รักษาทำความสะอาดง่ายนะคะ ไม่เก่าไวแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวล ไปดูภายในกันบ้างนะคะ ภายในคันนี้น่าสนใจยังไงนะ คันนี้นะคะ ภายในเดิมใหม่มากนะคะ ใหม่มากจริงๆนะคะ สภาพรถดูเลยนะคะ ลูกค้านะคะ แผงประตู นะคะ เป็นในส่วนของที่ ปรับกระจกไฟฟ้าและปุ่มเซ็นทรัลล็อกอยู่ครบหมดนะคะ รวมมาถึงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เดิมๆ สวยๆ ใหม่ๆ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มาพร้อมคอนโซลตรงกลางที่มาพร้อมจอนี่ นะคะ ขนาดจอนี่อันนี้คือเดิมๆ มากเลยสวยใหม่กริบกลิ่นหอมยังอยู่ เบาะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ ตัวนี้เป็นตัว G จะได้เบาะหนังสีเทาแล้วก็ได้ที่ปรับเบาะไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับนั่นเองนะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยคายนะคะ สภาพรถเดิมทั้งคันสวยทั้งคัน สภาพสวยเดิมมากนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเข้ามาเลย ยินดีช่วยเหลือทุกคันดันทุกเคส แล้วก็ออกได้ทุกอาชีพด้วยนะคะ ถ้ารายได้เป็น2เท่าของค่างวด ก็ซื้อคนเดียวได้โดยไม่ต้องค้ำเลย ถ้ารายได้ไม่พอก็สามารถเอาภรรยาเอาลูกมาร่วมรายได้ก็ได้เช่นกันนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สนใจอยากได้รถคันนี้นะคะ ก็โทรหาน้องจ๊ะจ๋าที่เบอร์ 094-298-7766 เช่าซื้อได้เช่นกันนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการให้ลูกค้านะคะ ส่งรถให้ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาดูรถนะคะ แล้วก็มีโปรขับฟรีถึง 90 วันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขธนาคาร แล้วก็เครดิตของลูกค้านะคะ ถึงลูกค้าไม่มีเครดิตก็สามารถเช่าซื้อคันนี้ได้เช่นกันนะคะ ไม่ต้องกังวลน้องจ๊ะจ๋าช่วยเหลือน้องจ๊ะจ๋ายินดีให้คำปรึกษานะคะ ลูกค้าไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องกังวลก็โทรมาคุยกันได้เลยนะเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของรายละเอียดของ ห้องเครื่องยนต์กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 2.4 นะตัว G นะคะ เป็น 2.4 ตัว G นะคะไปดูกันก่อนเลย มาดูในส่วนของเครื่อง 2.4 ตัว G นะคะ ตัวนี้เป็นเชื้อเพลิงดีเซลล้วนนะคะ ลูกค้า สภาพคันหน้าสภาพของเดิมใหม่ทั้งหมดรถนะคะ ดูเลยแต่ละคัน น่าสนใจมาก รีบจองเลยนะคะ ใครสนใจใครอยากได้ก็รีบจองกันเข้ามาเลยนะคะ นี่นะคะ สภาพเครื่องยนต์ใหม่ๆเดิมๆสวยๆแน่นๆเนิบๆนะคะ ดูกันชัดๆกันไปเลย ภาพสวยเดิมใหม่มาก นะคะ เครื่องยนต์เดิมทั้งหมด ไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอย แก้ไขดัดแปลงใดๆมานะ ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่อง ฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบ ฝาน็อตกระโปรงนะคะ ไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับนะ แก้มซ้ายแก้มขวาอยู่ที่เดิมทั้งหมดแผ่นเพจยังติดอยู่ที่เดิม รับประกันการันตีรถเดิมสวยหมดทั้งคันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องจ๊ะจ๋าด้วยนะ อยากจะดูริสอยากจะให้น้องจ๊ะจ๋ารีวิวคันไหนเป็นพิเศษ อยากจะดูรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ request รีวิวกันเข้ามานะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ก็ถ้าได้แค่นั่งมองนะคะ ลูกค้าไม่ตัดสินใจนะคะ ไม่ได้รถไปขับแน่นอนนะคะ ต้องโทรหาจ๊ะจ๋านะคะ รถค่อนข้างจะไปไวมาไวสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ